ผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม ถวาย ถวายเพิ่น
ถวายน้
ถ่ายจนจบบ่ได้เปิดกล่องโอ้
ำอืม
ว่าว่าจะจบ
เอามันเป็นยัง เอาท่านผู้ชมถวายปูนกัน
อืม
โอ้ยมันเด่งขึ้นมันบ่เก็บ
สารพรน้ำกันเนาะทำบุญเก้าวัดวันที่เจ็ด
เอาอันเดียวก็ได้เนาะ
เอาขึ้นไปโลด เนาะขันติดไม่ยังไงว่าพายเทียได้เสานี่
เมื่อก้อนสายฟ้าได้พวกติดอันอันท้องเข้า
เต็มเต็มๆเลย
มีเพิ่นจะให้ค่ะมาทำบุญก็ได้ตัวเลขพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เอา
ทำบุญได้ตัวเลขด้วย
มาพี่มาพี่มาพี่เฮา
ศูนย์แปดเก้าสามแปดแปดแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
มานั่งพี่ก็ได้ได้นั่งพี่ก็ได้
มาหน้าพี่ก็ได้
เพิ่มตัวเลขแล้วก็ไปเอาบุญกันท่านผู้ชมฝากบุญมาให้
เอา นั่งเลยหาฮัดเป็นประธานบอก ให้คุณแม่
เดือดกาด้วยประท่าน
บอก ดู พันหนึ่งนะเตียประธานพันหนึ่งเว้ยขออนุญาตนะ
ซ่อง ครบแล้วบ่
ใส่ครบแล้ว
ให้เลยเนี่ยเจ้าไทยทอ
สีใส่อีกสวัสดี
บ่แม่น
อ๋อ
ครบแล้วบ่
กวายกวายกาปูก่อนนะคะ
ก็ได้
ท่านผู้ชมมาพบกับเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะครับวันนี้ก็มา เป็นวันที่เจ็ดเนาะวันที่เจ็ดที่เราเดินสายทำบุญเก้าวัดนะคะมาปูสี่หกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะคะเนาะผู้ใดสนใจครีมกับทักไล่เขามา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทกระจับเงินกระจับทองตัวละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งโอนและก็ปลายทางเอาเป็นคู่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะมันนะคะศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า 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 หก สองไปเดี๋ยวเข้าไป ทำ ถวายสังฆทานน้ำกันนะครับผู้ชมรับพรน้ำกัน ย่องตะลูกคุณแม่
เอาขึ้นไปถวายเพิ่ม
โอ้
เออ
ก็
เอา นะโมตัสสะทำจบก่อนบอก
เออ
เว้าซื่อเว้าเป็นจังหวะเว้าซ่าๆ
เออเร็ว
เว้าเร็วไหลพอ
เอาไปวัดป่ากับเอาเนี่ยวัดป่ามาวัดบ้านกับเอาเนี่ยวัดบ้านแต่เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะครบแล้วบ่
เอา
อิมานิมะยังพันเต
อันนี้มันยังมันเต
วัสสิกสา
วัสิกสะ
ทิกานิ
กานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โนชยามะ
สาธุโนพันเต
โนพันเต
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัสสิกสา
วัสิกสะ
ทิกานิ
วิธิกานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหันตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคลตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
ขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถว
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อเป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์
และความสุข
ความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครูบิดาอาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บิดาอาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลละนานเทิน
กาลนานเทิน
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มาบรรการ เมื่อนี้ก็มี เทั้งเงินเกแดงเดือนสกาว แล้วก็ประหัตชาแนล แล้วก็ เออสายฟ้า
ดอลลาร์
ชาแนลเออ
ดอลลาร์ผ้าด้วย
ดอลลาร์ผ้ารวยได้มาถวายผ้าอาบน้ำฝน ความเทิงน้ำและเทียนพรรษาขอให้มีความสุขความเจริญ
ของญาติทุกคน
เออ พร้อมญาติทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งนั้นล่ะเด้อมีความสุขความเจริญอยู่ดีมีความสุขมีสุขไม่ได้มีสุขไม่ใช่ไอ้อยู่มันคนเยอะอยู่น้ำลูกน้ำหลานต่อไปเด้อบาดนี้
สาธุสาธุสาธุ นะฮะ
เดี๋ยว
หยาดน้ำอยู่บ่เนาะ
เออ
เอาหลาดน้ำรับพรน้ำกัน
แก้วแก้ว
แก้ว
แก้วก็ได้
แก้วนี่ก็ได้เอาหนึ่ง
แก้วเลยเออแก้วเลย
เอาเลยน้ำ
นั่นแก้ว
แก้ว
ปูขันมาใหม่ปูเอาค่ะ อยาก
นี่แหละคันเพิ่นถือมาคันสองอันนี่แหละเพิ่นถือมาเฮียกับลองซองนี่
มันงุ่มไปมันงุ่มไปเฮาเปิดตัวนี้
เออ
งุ่มไปเฮาเปิดนี่นี่ตัวเลขนี่เดี๋ยวไปเปิดตัวเลขน้ำกันนะผู้ชม
มาบัดนี้รับพร
เอาตั้งใจรับพรนะค่ะเด้อทั้งบ้านความกันเลย
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวาเมวะดิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมินสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวันสันตุสาภโลโควินาศตุมาเตภววันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิตังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
สุขสุขความหมายมีความสุขความเจริญอืม
เอาสาธุไปน้ำกันครับท่านผู้ชม
สามตัว
เนาะ
ตรงตรง
รับพร
มือเคลื่อนนี่ เพิ่นว่ามื้อเช้าสิมา
อืม
โอ้บอก
เพิ่นก็เลยมาให้เบิ่งก็เลยแปลไว้ให้
โอ้
เพิ่นว่าสิมีไม่ไม่ออกมาหาเพิ่นว่า ก็เลยแปลไว้ไม่ออกแน่เพิ่นว่า
ค่ะ
คุยกันตั้งแต่คืนไปละวัดนั้นวัดนี้วัดนี้วัดนั้น
เออ
วัดวันที่วันที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับ
เออ
เจ็ดแล้วอีกสองวัด
วัดนี้เนาะ อีกสองวัดก็จะไป
ไปปูสำนักสงฆ์กับนู่นมันนาด
นั่นค่ะ เออเนาะ
พอดีไปจบเก้าวัดเลยไป
เนาะ
มันหนักเลย
เออนั่นแหละ
เอาเริ่มมันดันนี้แต่เขาอยู่ละ
มือเดียว
เนาะค่ะเนาะเอา
ไปเฮ้าปูสี่ศูนย์เอาไว้มือหนา
รับรับตัวเลขกับปูเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับปูแล้วก็ไป นะปูหายมาแล้วพันต่อเนื่องแล้วเพื่อติดปลายไปข้างหลังเลยเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปไปมัน
ไปมันเซามัน
จังว่ากันใช้ กันสายฟ้าติดนี่บ่พลาดเด้
เนาะ
อ่า
บ่ผ่านได้เงินนี่บ่ผ่านแน่นอนเอาเลย
บ่บ่บ่พลาดเพราะว่า
ศูนย์แปดเก้าสามแปดแปดแปดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
นะฮะ เอาตัวเลขน้ำกันค่ะท่านผู้ชม ผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม ถวาย ถวายเพิ่น
ถวายน้ำ
ถ่ายจนจบบ่ได้เปิดกล่องโอ้เอ้า
อืม
ว่าว่าจะจบบ่ได้เปิดกล้องมันบ่
เอ้ามันเป็นหยัง เอ้าท่านผู้ชมถวายปูนกัน
อืม
โอ้ยมันเด้งคืนมันบ่เก็บ
ถาราพรน้ำกันเนาะทำบุญเก้าวัดวันที่
เพราะว่านั่นคัน
เอาเอาอันเดียวก็ได้เนาะ
เจ็ด
คันสายฟ้าติดไปเอาบ่พลาดเด้
เอาขึ้นไปรวด เนาะขันติดไม่ยังไงว่าพายเทียได้เสานี่
เมื่อก่อนสายฟ้าได้พวกติดอันอันท้องเก่า
เต็มเต็มเลย
วันนี้เพิ่นก็ให้ค่ะมาทำบุญก็ได้ตัวเลขพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เอา
ทำบุญได้ตัวเลขด้วย
มาพี่มาพี่มาพี่เอา
ศูนย์แปดเก้าสามเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
มานั่งพี่ก็ได้ได้นั่งพี่ก็ได้นั่งโต๊ะก็ได้
มาหน้าพี่ก็ได้
เพิ่มตัวเลขแล้วก็ไปเอาบุญกันท่านผู้ชมฝากบุญมาให้
เอา นั่งเลยพหัสเป็นประธานบอก
มาเป็นประธาน
ให้คุณแม่
เดือดกาวด้วยประทั่ง
บอก ดู พันหนึ่งนะเตียประธานพันหนึ่งโอ้ยขออนุญาตนะ
ได้ระบบซ่อง ครบระบบซ่องคุณแหม
ใส่ครบแล้ว
ให้เลยเนี่ยเจ้าไทยเขา
สีใส่อีกสวัสดี
บ่แม่น
อ๋อ
เดี๋ยว
ครบระบบ
กวายกวายกาปูก่อนนะคะ
นับเบิ้งตัวพอเดี๋ยว พอ
วันนี้ก็วันที่เจ็ดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เดือนสกาวแล้วก็เดือนคนเดิมนะคะเนาะกะ เลขเพิ่นก็ขึ้นให้แล้วก็ฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะงวดนี้คงหวังว่าสิเข้าอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะไปต่ออีกที่แปดนะคะเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ